เอานะคะ เดี๋ยวให้น้องถ้วยฟูคาบปิงปองให้นะคะ เออคาบไข่คาบไข่เนาะไข่นกกระทา อ่ะน้องน้องฟูคาบมาเลยลูกน้องฟูเลือกมาน้องฟูจะเอาตัวไหนลูกหนูเลือกมาเลยอ่ะจับมาแล้วจับมาจับมาลูกจับได้ไหมลูกอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ จับมาลูกจับมา อ่ะจับมาลูกจับมาเอา <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอ่ะ อ่ะจับมาลูกอ่ะ ปึ๊บอ่ะน้องฟูน้องฟูจับมาลูกน้องฟูจับมาเลย อยากได้ตัวไหนจับมาเลยลูกมีลาวนะคะแม่ขอลาวลูกแม่ขอลาว เอาสองตัวก็พอเนาะ ขอลาวสองตัวนะคะอ่าน้องจ๋าก็จะเอาด้วยอ่าน้องฟูมาลูกน้องฟูมา ถ้วยฟูมาเลยลูกถ้วยฟูมา เร็วๆแม่แม่ เอฟ ซี รออยู่ลูกเดี๋ยวจะได้ มีค่าอาหารลูก อ่ะเอาตัวไหนลูกน้องฟูตัวไหน น้องฟูเลือกมาให้แม่ลูกเลือกมาให้แม่หนึ่งตัวลูกมาเลือกมา อ่ะ ใช้มือใช้มือก็ได้ลูกถ้าหนูไม่คาบมาหนูก็ใช้มือก็ได้อ่ะ อ่ะตัวไหนลูกหนูเลือกมาเลยหนูชอบตัวไหนหนูเลือกมาลูก น้องฟูนี่ชอบสีส้มนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็สีส้มอ่ะคาบมา แต่ถ้าน้องไม่คาบก็ไม่เป็นไรเนาะคือน้อง คาบไม่ได้อ่ะน้องฟูจะเอาสีส้มตลอดเลยนะคะน้องฟูจับที่สีส้มไว้แล้ว อ่ะ อ่ะ น้องฟูจับที่สีส้มนะคะสีส้มแล้วก็สีชมพู สีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะเดี๋ยวเราจับสีส้มกับสีชมพูของน้องมาเนาะสีส้มสีชมพู อ่ะมา
สีแดง
อืมอ๋อสีแดง <laughs> ไม่ใช่สีชมพู น้องจับสีส้มตัวนี้นะคะแล้วก็สีแดงตัวนี้นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะคะวันนี้น้องจับไวเอาเอาสีเหลืองอ่ะเอาสีไหนหนูจับดีๆลูกหนูลุกขึ้นจับดีๆหนูอย่านอนทำงานสิคะลูก อ๋อสีอะไรเอาสีอะไรลูก ทำไมหนูนอนทำงานคะลูก ลุกขึ้นมาเร็วๆลุกขึ้นมาอ่ะแม่ขออีกสีหนึ่งลูกแม่ขออีกสีหนึ่งได้มาแล้วสองสี หนูจะเอาสีไหนมาลูกอ่ะ อ่ะนอนทำงานนอนทำงานเอาเออลุกขึ้นมาแบบนี้สิลูก หนูอย่านอนทำงานสิคะลูกอ่ะ เอามาเลยลูกมาเลย เอาสีไหนคะ อุ้ย <laughs> อ่ะหนูชอบสีไหนหนูเลือกมาเลยลูกเลือกมา อ๋อสีแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะให้เลือกดีๆก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ สีไหนเอาออกมาให้ได้ลูกออกมา อ่ะเลือกมาเลือกมา เลือกมาลูก เลือกมาให้แม่แม่ เอฟ ซี รออยู่ลูก เอฟ ซี รอหนูอยู่อ่ามาแล้วมาแล้วได้สีส้มอ่ะน้องคาบแล้วนะคะแต่ว่าหลุดอ่าสีส้มหนึ่งมาแล้ว
โอ้
เก็บไว้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน เผื่อคาบอีกอ่ะได้แล้วนะคะ สีส้มมาแล้วค่ะ เก่งมากลูกเก่งมากเอาอีกไหมคะลูกเอาอีกไหม อ่ะเอาอีกไหมคะลูก เอาอีกไหมคะอ๋อไปแล้วคือไปแล้วนะคะน้องไม่เอาแล้วนะคะอันนี้น้องได้มาแล้วนะคะคือน้อง สีส้มค่ะลูกนี้ตัวแรกนะคะแล้วก็สีแดงตัวที่สองแล้วก็สีส้มนี้ตัวที่สามคือตัวสุดท้ายเนี่ยคือน้องคาบเลยนะคะน้องคาบเลย ปกติน้องก็จะคาบเลยค่ะแต่น้องคาบไม่ได้แต่คือตัวนี้น้องคาบได้เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะว่า ตัวเลขที่อยู่ในไข่นกกระทาเนาะจ้ะว่าจะมีเลขตัวไหนเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวแรกกันนะคะตอนนี้น้องฟูก็วุ่นวายอยู่นะคะน้องเตยฟูกำลัง <laughs> กำลังวุ่นวายกำลังหาไข่นก มาแล้วค่ะตัวแรกมาแล้ว มาแล้วนะคะเห็นหรือเปล่าเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นอีก เห็นหรือเปล่าคะตัวเลข ตัวเลขห้าค่ะอ่าน้องให้มาที่ห้านะคะตัวเลข เลขห้านะคะ ห้าค่ะ แล้วก็มาสีแดงค่ะสีแดง นี่น้องให้สามตัวเลยนะคะ เปิดยากจังเลย
บีบ
เปิดยากจังเลยค่ะอ้าวมาแล้วห้า ตัวที่สอง สองค่ะ ตัวที่สองค่ะเลขสองนะคะ ตัวที่สองของน้องขนมถ้วยฟูค่ะ ห้าสองนะคะท่านผู้ชมห้าสองค่ะ ห้าสอง มาเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะคะ ตัวที่สามมาแล้วค่ะตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สาม สี่ค่ะ ตัวที่สามสี่ ห้าสองสี่นะคะสำหรับ ลาวของน้องขนมถ้วยฟูนะคะ
หมดละอ่ะ
ลาวนะคะตัวที่สามคือสี่นะคะลาวของวันที่สิบนะคะวันพุธที่สิบค่ะเดี๋ยว สำหรับลาวของน้องขนมถ้วยฟูนะคะงวดนี้น้องให้สามตัวเลยนะคะ ห้าสองสี่ค่ะสวยมากเลยงวดนี้สวยมากน้องถ้วยฟูจะต้องได้กิน <laughs> อาหารเปียกแน่เลยห้าสองสี่ค่ะงวดนี้น้องให้สามตัวเลยนะคะก็ให้ท่านผู้ชมเนาะจะนำไป สลับจับเป็นชุดวินเนาะจะห้าสอง ห้าสี่แล้วก็สองสี่เนาะห้าสองสี่ค่ะสำหรับเลขน้องขนมถ้วยฟูลาววันพุธที่สิบนะคะท่านผู้ชมลาววันพุธที่สิบค่ะ